สวัสดีครับนักเรียน ก่อนอื่นครูขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ครูชื่อครูจ๊อบ สอนวิชาศิลปะชั้นป สอง นักเรียนบางคนอาจจะเคยเห็นครูแล้วที่โรงเรียน บางคนอาจจะยังไม่เคยเห็น ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้เราจะมาทบทวนวิชาศิลปะ เอ่อในตอนป หนึ่ง นักเรียนอาจจะเคยเรียนมาแล้วเรื่องการไล่สี วันนี้ครูจะมาทบทวนให้ฟังอีกรอบนะครับ ก่อนที่จะไปทบทวน ครูขอแนะนำอุปกรณ์ในการเรียนในครั้งนี้นะครับ อย่างแรกเลยก็คือสีไม้ นักเรียนจะใช้กล่องเล็กหรือกล่องใหญ่ก็ได้นะครับ มีหลายขนาด ต่อไป สมุดวาดเขียนเล่มเล็ก บางห้องคุณครูประจำชั้นอาจจะแจกไปแล้ว หรือยังไม่ได้แจกไม่เป็นไรนะครับ ถ้าสมมุตินักเรียนไม่มี ครูอนุญาตให้ใช้กระดาษ เอ สี่ ใช้ได้เลยนะครับ หรือถ้าใครไม่มีอีก สามารถใช้สมุด สมุดเรียนที่นักเรียนมีที่ไม่ใช้แล้วใช้ได้เลยนะครับ ต่อไปดินสอ แล้วก็ยางลบ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการไล่สีกันนะครับ สมมุติว่าถ้านักเรียนอยากระบายใบไม้ นักเรียนจะต้องใช้สี สีเขียวเข้ม สีเขียวอ่อน แล้วก็สีเหลือง อ่า นักเรียนจะเห็นนะครับว่าถ้า เอ่อ ในการไล่สีนักเรียนจะต้องใช้สีสามสีนะครับ ต่อไป ต้นไม้ นักเรียนจะต้องใช้สีน้ำตาลเข้ม น้ำตาลกลาง แล้วก็สีเนื้อ ส่วนท้องฟ้าหรือก้อนเมฆ นักเรียนจะต้องใช้สีน้ำเงิน สีฟ้า แล้วก็สีขาวนะครับ ส่วนสุดท้าย พระอาทิตย์หรือลูกแอปเปิล นักเรียนจะต้องใช้สีแดง สีส้ม แล้วก็สีเหลือง อ่ะ สำหรับวันนี้ เอ่อ ครูจะยังไม่สั่งงานนะครับ จะเป็นการทบทวนเรื่องที่เรียนมาแล้ว คือเรื่องการไล่สี ส่วนขั้นตอนการระบายสี เดี๋ยวรับชมได้เลยนะครับ